อืม อืม ขอสองตัวเนี่ย
ไอ้มันบ่กุ้มเอายาตัวอีกว่า
ฮะ
มันบ่กุ้ม
มันบ่กุ้ม
ครับ
มันบ่รวยดิ
ครับเอายาตัวอีกว่า
โอ้ย
เออ
ขอสองตัวให้สามตัวแล้วบ่
ครับ
มันจะค่อยรวยดิ
ครับ
จัดเลยบ่
เต้
ฮะ
ครับ
จั่ว ออกแท้วะอาจารย์
แท้
ออกแท้วะนี่
แท้เราไม่เห็น
หืม
เราไม่เห็น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่างวดที่แล้วเขาบอกเอ้าใช่ไหม อยู่ในหลักกิโลภาคกันโง่แท้เนาะเขาบอกเอ้า แม่นบ่อาจารย์
แมน
ฮะ
แมน
แม่นบ่
แมน
หนึ่งหกหกหนึ่ง
เออ
ก็บอกเอ้าดิ
ตัวเดียวเอง
ตัวเดียว อืม งวดนี้เอาอย่างมาเอาเอาเหรียญ เหรียญไอ้
รอหา
ล้อหา
ครับ
หาเสียน
ครับ
โอ้มันนี่เดี๋ยวรอเบิ่ง
เดี๋ยวผมกะสิ
อาจารย์เดี่ยวจะทำพิธี คนเอาเหรียญล้อหาช้างห้าเสียน ทำพิธีขออยู่ที่หลักกิโลเฮียนนะครับผมนี้
เด้อมื้อนี้
มาเด้อพี่น้อง เอา
อาจารย์โอ้อาจารย์สิเริ่มเลยเด้อบัดนี้
อืม
สองดีโอ้ยังมันมีไผยกขันให้เราตัว
นะเขามาที่อาจารย์หน่อยเด้ ใครจะยก
แม่เขายกขันยกหยังให้อาจารย์เด้อบัดนี้
ยกขันคูให้อาจารย์เดียวเด้อพอได้ยกอ่ะ ใช่ละให้ได้หมด
เด็ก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 อีก
อืม
เด็ก เด็กออกใช้ชุด
อ๋อใส่นี่อันนึง
ใช้ใช้ใช้อ้อมอ้อม
อ้อมอ้อม
ครับ
อืม
ใส่ใส่ใส่ทูบอันนึง
มัวไม่ใช่
ไม่ใส่
ครับ
อ่ะ เอาเอาไปใส่สามจุด
ยกขันให้เราเนี่ย
อืม
สาธุสาธุสาธุ
แค่แค่แค่
นะ
แค่ขายปลา
เปิด
อืม
กำลังไล่เวทมนต์
อ่า
อาจจะเบานิดนึง
เที่ยงอ่า
เอาแล้วเอาแล้วเนาะ
อืม
ก็ถือว่าใช้เวลาบดลเนาะสำหรับอาจารย์เดียวนะครับ
อืม
น้ำเนี่ยน้
น้ำขวดน้
เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้
อืม
ำอืมขาดเนี่ย
อืม
ฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้
เออเจ้าเจ้าสักที
เจ้าตะเข้
ปริตจันตลิเกวิมาเนทิเปรเตจะคาเมตลุวนาคาเนขาวตุมิเกเต ปุมาเตยันตุเทวสลัตลาวิสเมยคันทพนาคา ติตันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนังสาทโวมิสุนันตุธัมมัสสวนกโลยมทันตาธัมมัสสวนกโลยมทันตาธัมมัสสวนกโล อายัมปทันตา
สาธุสาธุ อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละ
ขังขัง
แผ่นเดียว
แป้ง
ให้แล้ว
แป้งแป้ง
แป้งไม่ว่างแล้วมือ
แป้งแป้งแป้ง
เปิดแป้งเปิดแป้งให้ด้วย
ไปสิเป็นลูกศิษย์เรา
โอ้ยเดี๋ยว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 
แป้ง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 
ครับ
เออเอาโอ้
เอาคักคักเด้จานเดียว
เอาเอา
กินไหมเนาะ
ครับ อาจารย์ลิงเหรอครับลิงแล้ว ลิงใส่แล้ว
อยู่บ่อยู่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ฝังเหรียญให้อยู่ ได้แล้วแต่ว่าจะฝังเหรียญนะครับฝังเหรียญให้อยู่
เร่งดีๆครับอาจารย์ เร่งดีๆครับอาจารย์
เอาคักๆเด้อส่งถ่ายพี่เก่าตอนรับพี่ใหม่นี่
ครับ
จานเดียวเห็นเห็นแล้ว
เด็ด
เอาแป้งนี่บ่จานเดียว
ยัง
ฮะ
ไป ไปไปหกเจ็ด ไปหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ครับ
แปดหกเจ็ด
แปด หกเจ็ด
ครับ
เห็นแล้วชัดแล้ว
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ครับสี่หก
ฮะ
ข้างล่างสี่หก
ครับตัวเดียว
หก
สี่หกตัวเดียว
ครับ
แปดหกเจ็ดกับสี่หกแปด
ครับตัวเดียว
หกเจ็ดสี่หก
เอาใครมีปากกา
แปดหกเจ็ดกับสี่หกอ่ะพิมพ์พิมพ์
เสียงของอาจารย์ซ่องทั้งพี่บ่ได้ยินครับผมซ่องทั้งพี่บ่ได้ยิน
ไปสี่หก
เนาะกับเมียง
ไปสี่หกก็หกสี่
แปดหกเจ็ดครับ
ก็หกสี่ล่าง
หกสี่ล่าง
แปดหกเจ็ดกับหกสี่ล่าง
ครับ
หกสี่ล่าง
หกเจ็ดหกสี่ล่าง
ครับ
ครับ
แปดหกเจ็ด
เดี๋ยวพิมพ์พิมพ์
พิมพ์พิมพ์แปดหกเจ็ดกับหกสี่ล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระดาษมา
ออกแค่ว่าอาจารย์
แค่
ออกแค่ว่านี่
แค่เราไม่เห็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราไม่เห็น
แปดหก
เฮ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่แต่เช้าตัวคนหมอ หมอเหมือนใจ
มันใจเลย
หมอจะเช้าตัวหมอหมอหมอเหมือนใจ
สามตัวมันใจ
โต้มันใจ
สามตัวบ่มั่นใจ
เหมือนใจ
บ่มันใจสามตัวบ่มันใจ แต่สองตัวมันใจ
เออ
สองตัวตัวใด สองตัวตัวใด
หกสี่
หกสี่
กับ
มันจะเรียกสองตัวบ่อาจารย์เดียว
ครับ
แปดหกเจ็ดกับหกสี่
ครับ
อ้าวพิมพ์
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ แปดหกเจ็ดกับหกสี่
จานเดียวว่าแปดหกเจ็ด กับหกสี่สามตัวบ่มั่นใจ
สองดีดี
ครับ
สามตัวบ่มั่นใจวะ
มันใจเครื่องโก้
มั่นใจสองตัววะ
อยู่หมองนี้โอ้อยู่หมองนี้เลย
ส่องเนาะอาจารย์ดิส่อง
โม
เห็นบ่เขาสี่คนพิเศษ
นี่ตาแล้วว่ะ
นี่
นี่ตาแล้วว่ะ
ชัดบ่ครับ
ใช่นี่นี่มึง
อยู่หมองนี้
เออ
แปดหกเจ็ดมองหัน
แปดหกเจ็ดไอ้หกสี่อยู่หมองใดหกสี่
อืม
แปดหกเจ็ดกับหกสี่
สัตว์บ่
ใช่เจ้าเว้ย
สัตว์เจียวเลย
ชัดเจ๋วเลยอุ้ยยังตกใจหมด
แปดหกเจ็ดหกสี่สัตว์เจียวเลย
ตกใจหมดว่าโอ้โหโอ้โห
ต้องให้อาจารย์เต้นแล้ว
แปดหกเจ็ดกับหกสี่ ลาง นี่มาแล้วพิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
โอเค
ใช่วะ
ตัวนี้เนาะ นี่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 
ไอ้ที่กระดาษนี่เขียน อ่าแม่นบ่แม่นบ่
เออแม่นแม่น
ฮะ
เอาวางนี่เอาวางนี่เอาวางนี่เอาวางตรงนี้
ข้างหน้านี่อาจารย์วางข้างหน้านี่
มันใจหกสี่เนาะอาจารย์เนาะ
หกสี่หกสี่ใจตัวไหน
สีแห้งคอยแห้งเหมือนกันน่ะ โอ้
คือไม่คือไม่เจอที่เจอที่ครับเอ้ย
อืม
สี่ครับสี่กับน้ำสามตัวไปกลับสลับน้ำ
เออ
สามตัวสลับที่น้ำ
เดี๋ยวไปเพิ่นมา
โอ้
อืมของ
อยู่จริง
อยู่แท้
ของแท้มันใจ
แท้
มันใจ
เจ็ด
เออ
หกสี่
มันใจ เออไม่ใช่
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เออนั่นแหละ เออ
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
จานเดียว
ครับ
จันเดียวจันเดียวโอ้จันเดียวเสียยัง
เออ
โอ้
เออ
แขนแขนมาแขนมาแขนมา
หกสี่
แปด
หก
เจ็ด
อืม
แปดหกเจ็ด
กับ
กับ เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
แปดน้ำกลับน้ำ
กลับเอา